สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ไป ขึ้นรถ
นี่ ไป
มากล้องแม่น่ะ แม่จะไปจอดตรงนั้นนะ
เอาอันนี้ขึ้นเลยเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ เดี๋ยวไปเอาหินเนาะบ้านลุงถนอม
ขึ้นสุดเลยบ่
นี่นะฮะ เอาอยู่มืออยู่มืออย่าลืมอย่าลืม
ถูกแล้ว
อยู่มืออยู่มือ
อันนี้เหรอ
เอ อ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปเอาหินกับทรายเนาะ บ้านลุงถนอมมามาไว้นะครับพี่น้อง
พ่อจะไปเอากล้องก่อนป่ะ
นี่นะ ก็เมื่อสักครู่เนาะผมก็ได้ทำการ เอ่อ ทำโต๊ะเนาะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ นี่ครับ มาต่อยฝ้าบ้านนะลูกเด้อ
ไปเถอะ
พ่อไปเอาหินก่อน โอ้ไปเอาน้ำจะขวดนะไป เอาน้ำให้พ่อขวดหนึ่งไป
ไปหน้าบ้านเลย
เอาน้ำไปขึ้นรถไถ แม่จะขับบ่ ว้าย
ลองดูลองดู ให้มันพ้นต้นยางเขาก่อนว่ะ
เออ
ไปเริ่มถนนเนาะ
ใช่ เอาจะ พอก็ปล่อยขาจะเหยียบแช่ น้ำใส่หนูเอา
ไหนลุงนี้ มาถึงถนนใหญ่ก่อนแม่ค่อยขับ
อ่า
เดี๋ยวมันชนต้นยางเขา
ไปไปหาตรงนี้
มาต่อไปหาลุงนี้หน่อย เรียกลุงนี้มา
มานั่งนั่งเลย
อ่าพร้อมแล้วก็ไปกัน ฮะ <laughs> มียอมลิเลยดิ ฮะ เออเธอละเธอว่างตันนึงนี่ละมันวะ อ่ะเจ้าหมามาขึ้นไหม นี่วิ่งตามนะ นี่เด้นางกระสอบเนี่ย ยังมีปืน แล้วก็ นะคะ เอฟ ซี ก็เหมือนได้นั่งรถไถกับเรานะคะสั่นสะเทือนไปหมดเลยนะสำหรับคนที่จะคลอดลูกนะคงคลอดไปเลยเนาะพี่น้องนะอ่า เอาพี่น้องนะศูนย์คูโบต้านะมาถึงแล้วเนาะโทรมาตะกี้เนาะเราก็ถอยรถกลับบ้านเลยทีเดียวพี่น้อง <laughs> อืมดีที่ยังไม่ได้ออกไปจากบ้านนะ เพิ่งกระดึบกระดึบกระดึบออกมาเนาะ
คนของวันเก่าไปแล้ว
ใช่ใช่ นะ
อยู่ในสวนยาง
เราก็เช็ครถก่อนเนาะ
อยู่ในสวนยาง
อืม มีสายเรียกเข้านะเมื่อกี้นะ
เข้าบ้านเหมือนเดิม
ง่ายแล้วก็จอดเพื่อนมันไว้นี่เฮ้ย มีสายด่วนโทรมานะ เอฟ ซี ต้องกลับด่วนนะกลับรถด่วน เอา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  โอ้ ย้อนกลับเข้าบ้านเหมือนเดิมก่อนนะคะพี่น้อง อ้าว ภารกิจของเรายกเลิกนะคะพี่น้อง ตอนบ่ายค่อยไปใหม่นะ <laughs> สายด่วนสายด่วน นั่นไงมาแล้วนน <laughs> ดีนะที่โทรมาก่อนเนาะทีแรกเขาบอกว่าบ่ายโมงบ่ายสองนู่นนะคะ ก็เลยเอาไป นะ เราไปเอาหินมาไว้นะ ได้ทำประโยชน์อย่างอื่นเนาะ โอ้ คือกระโดดมาแท้ รถไกลพี่น้อง วิ่งอย่างเร็วเลย มาแม่ สมุนจะไปเห่าเขา ก็ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวบ่ายเราไปใหม่เนาะ อืมนะคะเดี๋ยวเช็ครถเราก่อน อืมเห่าแท้ นะคะพี่น้องยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ